รีวิวสว่านโรตารี่ไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจาก OSUKA ตัวนี้นะคะเป็นมอเตอร์ brushless ดีไซน์ใหม่มาพร้อมกล่องค่ะ เรามาแกะกันเลยนะคะ แกะออกมานะคะก็จะเจอกับกล่องด้านในค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ สีสวยดำเทา ด้านข้างสามารถเก็บน็อตเก็บอะไรได้ด้วยนะคะ เปิดมาด้านในค่ะ ก็จะมีใบรับประกัน มีดอกสว่านแถมมาให้เยอะมาก มีแท่นชาร์จเร็วนะคะ แบตเตอรี่ สี่ แอมป์ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ตัวนี้ก็มีรูระบายความร้อน แล้วก็สามารถเช็คสถานะแบตได้ด้วยค่ะ มาดูที่ตัวสว่านกันนะคะ ตัวนี้เป็นโรตารี่สามระบบค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้งานกันนะคะ เราก็จะเริ่มจากการใส่แบตก่อนเลย เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์ ใช้งานได้นานค่ะ ใส่ด้ามจับกันสะบัดค่ะ ตรงนี้ทำการหมุนค่ะ ให้ห่วงมันใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็สวมลงไป จากนั้นก็หมุนรัดให้มันแน่นค่ะ ถนัดฝั่งไหนก็ปรับฝั่งได้เลย และมาดูดอกสว่านที่เขาให้มานะคะ ได้มาทั้งหมด ห้า อันค่ะ ก็จะมีดอกแยก หัวแบน หัวแหลม แล้วก็เป็นดอกเจาะปูนค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มเจาะปูนกันเลยนะคะ เราจะใส่ดอกขนาด หก มิลค่ะ ทดลองก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นดอกแยกนะคะ แบบหัวแหลมเปลี่ยนดอกก็ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดอกใหญ่สุดที่เขาให้มานะคะ ขนาด สิบ มิลเดี๋ยวเราจะลองไปเจาะกำแพงกันดูนะคะ ใส่ตัวตั้งระยะแล้วก็เป็นยางกันฝุ่นค่ะ มาพร้อมแท่นชาร์จเร็วและแบตเตอรี่อัลตราเซลล์ใช้งานได้นาน ไม่เสื่อมง่าย ตัวมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ brushless นะคะ ประหยัดแบตและทนความร้อนสูงค่ะ พร้อมลุยทุกงานหนักได้สบายเลยค่ะ ตัวสั้นน้ำหนักเบาคล่องตัวควบคุมการเจาะได้ง่าย และของแถมภายในกล่องเยอะมาก และที่สำคัญมีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ หากสินค้ามีปัญหาติดต่อได้ที่ฝ้ายการช่างเลยนะคะ มีอะไหล่ไว้คอยบริการครบครันทั้งเครื่องในประกันและก็นอกประกัน ส่งมาหาเราได้ที่ฝ้ายการช่างค่ะ เดี๋ยวจะปักพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ในลิงก์นะคะ ขอบคุณค่ะ